แล้วต่อมาถ้าจะเลือกรับบทใหม่รับบทบาทใหม่นะครับผม
ครับบทบาทใหม่
อะไรจะเป็นมาตรฐานที่เราแบบให้ความสนใจมากที่สุด อืม
ผมว่าเป็น challenge แหละเพราะว่ามันเราผมไม่ได้มีมาตรฐานว่าแบบว่าจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้เป๊ะๆแต่มันเป็น challenge เลยให้เราอ่านตั้งแต่ผมเล่นมานะผมไม่เคยได้เล่นซีรีส์เรื่องไหนที่เป็นตัวตนผมเลยที่เราตั้งใจที่จะแบบ
ครับผม
represent แบบนี้หรือถ้าถามว่าซึมซับใครมากที่สุดผมก็จะใช้คำว่าครอบครัวเลยดีกว่า
จริงๆในภาษาจีนนะครับผมเราก็มีคำว่า父母是孩子最好的老师ก็คือ ครอบครัวเป็นอาจารย์เป็นครูที่ดีที่สุดสำหรับเด็
ครับ อ่า
กๆแล้วก็มีแฟนคลับเขาส่งข้อความมา
ครับ
ผมเหมือนแบบ inbox มาเขาบอกว่าอยากฝากขอบคุณ
โอ้ยขอบคุณเหมือนกันครับ
น้องเซนเพราะว่ามีช่องเวลาหนึ่งเขาเหมือนแบบตอนนั้นเขามี depression อะไรแบบนี้โรคซึมเศร้าอะไรแบบนี้แล้วก็เขามาดูเรื่องของเราละครของน้องเซนนะครับผมเขาก็บอกว่าก็คือ
ครับ อืม ครับ
energy ของเราอะ สร้างกำลังใจให้เขา คือจนถึงวันนี้นะครับผมถ้าได้มีเขาแบบนี้อีกหรือว่าแบบมีดราม่าแบบนี้เกิดขึ้นนะครับผมเราจะใช้ความรู้สึกยังไงครับครับ
สิ่งที่เราทำได้คือเข้าใจมันแล้วก็พยายามแบบว่ามีความสุขกับสิ่งรอบๆที่เราดีที่สุด
ในองค์การเราเจอเรื่องอะไรเราก็แบบ มีอะไรที่แบบไม่สบายใจหรือว่าอะไรอย่างนี้คือ
มีแชร์ครับผมเป็นคนคุยกับแม่ทุกเรื่องเลยคุณแม่รู้ทุกเรื่องเลยกับผมอะไรคือผมมาเรียนที่กรุงเทพเองแล้วแบบเราไม่ได้แบบว่าอยู่กับคุณแม่
ใช่บ้าง ครับ ครับ อืม
ใช่ไหมครับเราก็ใช้วิธีการว่าโทรคุย
ครับ แม่ก็บอกว่าอยากคุยค่าเพลง
เล่า